เดี๋ยวจะ รายงานข่าวริมทะเล ตารางปิดถนน 27 มิถุนา วันอังคารที่ 27 นี่ปิดถนน 10 โมง 10 โมงเช้า 10.00 น.เปิดถนนอีกทีก็ 16.45 น.วันพุธที่ 28 เนี่ยเริ่มปิดตั้งแต่ 8 โมง 8 โมงเช้าเปิดอีกทีช่วงเที่ยง 13 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 20 นาทีเปิดให้รถผ่านเฉยๆแล้วก็จะ เปิดเต็มที่แล้วก็จะปิดอีกทีตอน 13 นาฬิกา 20 นาทีแล้วก็เปิดอีกที 16 นาฬิกา คร่าวๆว่าเปิดประมาณปิดประมาณช่วงที่แข่งน่าจะปิดประมาณ 8 โมงเช้าเปิดประมาณ 5 โมงเย็นประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็จะเปิดช่วงเที่ยงประมาณ 10 นาทีให้รถวิ่งผ่านไปเฉยๆ ดูตารางแข่ง RATT Thailand Enduro International Championship B Quick Thailand Super Series มันมีหลายซีรีส์ TH Super Compact มี Compact Car มี TH Super Eco มี Eco Car ทุกวันเขาก็จะมีการตรวจเช็คสนามก่อนที่จะแข่ง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่มีวิ่งแข่งทดสอบไง เขาจะมีทีมตรวจสอบสนามก่อนที่จะแข่งเช้าเย็นเช้าเย็น ช่วงนี้ก็เลยกลายเป็นช่วงที่คล้ายๆกับ ปิดเมืองแข่งรถกันเลยทีเดียว วันนี้ก็เมฆเยอะ แต่ ฝนคงไม่มา อย่ามา เดี๋ยว เราจะข้ามไปแล้วเราจะข้ามมาได้ไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกไปนี่ นั่งตรงนี้แล้วกันนะครับผมขอนั่งกินกาแฟ ถ้าคุ้นๆไหมถ้าคุ้นๆ ไม่ใช่พระอภัย วันนี้ก็พามาดูเท่านี้นะครับผมไม่ได้ปั่นจักรยานมาตื่นสายด้วย ปกติผมจะเริ่มพาดูท้องทะเลประมาณสัก6 โมงเช้าแต่ตอนนี้ตื่นมาประมาณ6 โมงจะครึ่งแล้ว แล้วก็เลยชาร์จแบตก็ได้ 60% ก็เลยพามาดูใกล้ๆแล้วกัน ก็เลยไม่ได้ไปไหนไกลด้วย แต่ช่วงนี้ก็คือปลายหาดบางแสนมันก็จะดูวุ่นวายไปหน่อยนะเพราะใกล้แข่งบางแสนกลางปีแล้ววันนี้วันที่21แล้วเขาเริ่มวันที่27นะครับ27 28 29 30 1 2ก็จะมีงานแข่งช่วงเช้าจะปิดถนนประมาณ 8.00 น.จะเปิดช่วงเที่ยงนิดนึงเปิดช่วงเที่ยงประมาณ10 นาทีให้รถข้ามไปผ่านไปง่ายๆหน่อย แล้วก็จะเปิดอีกทีประมาณ4 โมง ใครที่มาช่วง27 28 29 30 1 1 2เนี่ยก็ อย่าเข้ามาโซนปลายหาดแล้วกันถ้าจะมาเที่ยวทะเลก็ไปได้ช่วงต้นหาด หลังวงเวียนบางแสนมาจนถึงประมาณบางแสน เส้นที่จะ ก่อนถึงศาลเจ้าพ่อแสนน่ะเส้นที่จะแยกไปเส้นไอ้ข้าวหลามอ่ะ ยังเปิดให้ใช้งานปกติหาดก็เปิดปกตินั่นแหละแต่ว่าช่วง ปลายหาดนี่จะเป็นกิจกรรมแข่งรถ โอเควันนี้ พามาดูเท่านี้และก็ ไม่รู้มุมกล้องได้หรือเปล่านั่งโม้ตั้งนาน จริงๆอาจจะต้องเป็นมุมนี้มากกว่า เดี๋ยวดูก่อนว่ามุมไหนได้ มุมนี้ เรากล่าวว่าเห็นโขดหินตรงนั้นนี่นะ นี้ โอเควันนี้ เดี๋ยวจะพาเดินย้อนกลับไปแดดมาแล้วไล่เราแล้ว อึ๊บ ไม่ได้ชอบเล่นน้ำว่ายน้ำก็ไม่เป็นนี่แหละประเด็นหลักช่วงหน้าฝนช่วงหน้าร้อนเนี่ยไม่ค่อยสะอาด ช่วงหน้าหนาวจะเป็นช่วงที่สะอาดของบางแสนนะ ตุลาพฤศจิกาธันวามกรา พามาดูเท่านี้นะครับผม ไม่ได้ปั่นจักรยานมา ช่วงนี้ก็ เดี๋ยวจะเร่งงานทำงานหน้าคอมหน่อย คือหลายคนก็ถามว่าไม่ได้ พาไปที่อื่นบ้างหรอ ไม่ได้ไปนะครับผมเพราะว่า ไม่ได้มาเที่ยวนะครับผมแค่ย้ายมาอยู่แถวนี้มันก็เลยอยู่ใกล้บ้านก็จะมีเวลาช่วงเช้าออกมาเดินเล่นเดินไปเดินกลับแค่นั้นหรือไม่ก็ปั่นจักรยานพาชมบรรยากาศนะครับผม ตอนแรกเราก็ทำเป็นเหมือนกับคลิปพามาดูแบบตั้งคอนเซปต์ว่าเป็นพยากรณ์ทะเลก็คือพาดูทะเลในเช้าเย็นเช้าเย็นนี่แหละเหมือนพยากรณ์อากาศเนี่ยแล้วเราก็ให้ดูสภาพบรรยากาศทะเล แล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตอนนี้ผมตั้งชื่อว่า ถ้าคุณมีเพื่อนอยู่ทะเลคุณก็จะได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้มั้งผมเนี่ยอาสาใครที่ อยากรู้จักบางแสนอยากมาบางแสนแต่รู้สึกว่า เราจะไปไหนสักแห่งหนึ่งที่เราไม่รู้จักมันเลยแล้วก็ไม่มีเพื่อนอยู่ที่นั่นเลยมันรู้สึกกระอักกระอ่วนมันไปไม่ถูกแต่ถ้าเราคิดว่าเรามีเพื่อนสักคนหนึ่งอยู่ที่นี่อย่างเช่นอยู่ที่บางแสน เราว่าเราก็จะอุ่นใจสำหรับการที่จะมาที่นั่นที่นี่นะ ก็เลย ตั้งคอนเซปต์ใหม่ก็คือ เพื่อนคุณอยู่บางแสน เดี๋ยวขอกินให้หมดนี่ก่อน วันนี้ก็ ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ แต่ก็เมฆเยอะ แต่ไม่ครึ้มไม่ตกหรอกเชื่อเหอะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผม เจอกัน นั่งทำ